วันนี้เราจะมาลองเล่น One Piece Legendary เกมที่เขาเรียกว่าเป็นเกมที่เก่าที่สุด มีอายุมากกว่า 13 ปีเขียนตั้งแต่ปี 2008 นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าเกมวันพีชที่เขาขึ้นชื่อว่าเป็นเกมที่น่าจะเก่าที่สุดใน Roblox แล้วมันน่าจะเป็นยังไง โอเคอย่าลืมเสื้อกดไลค์ subscribe แล้วไปดูกันได้เลยคุณผู้ชม โอ้ไม่มี Robux ทำยังไงดีวะเนี่ย ต้องร้านนี้เลย FDC Shop ร้านนี้นะครับ มีหลายบริการให้เลือกสรรมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux การเติมเกม หรือการแอบแม่เติมเกมก็มีนะครับ น้องๆ ก็เคียงแค่น้องๆนะครับ มาเติมร้าน FDC Shop แล้วน้องก็จะได้ของคุ้มๆไปมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Robux นะครับที่น้องอยากได้กันนักหนา แล้วก็บริการเติมเกมแบบพวก Valorant RoV FIFA Online Contra PB อะไรก็ได้นะครับ ถ้าน้องอยากจะเติมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์มาให้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมมาเติมกันได้นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมในวันนี้นะครับแล้วก็มือมาทุยแล้วก็มาอยู่ในเกมที่เขาบอกว่าเป็นเกมที่เก่าที่สุดนะครับคุณผู้ชมก็เป็นเกมที่มีชื่อว่า One Piece อะไรวะ อ๋อ One Piece Legendary นะคุณผู้ชม ซึ่งเขาบอกว่าเกมนี้นะครับเป็นเกม One Piece ที่เรียกได้ว่าเก่าเกือบจะเป็นเก่าที่สุดใน Roblox แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามีเกมไหนที่เก่ากว่า One Piece Legendary หรือเปล่านะ แล้วมีคนเล่นหลักร้อยขนาดนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเกมเก่าแต่ว่า ยังมีคนเล่นเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าตั้งแต่กูเข้ามาเล่นนะครับ กูเล่นไม่เป็น คือมันต้องทำอะไรบ้างวะเนี่ย คืออย่างแรกที่เราเข้ามาแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ดูมันมีอะไรบ้าง อ่ะอันนี้นะครับเป็นแบบที่มีชื่อว่า One Piece Legendary นะครับ แล้วเขียนว่า beta ด้วยนะครับทั้งที่มันเปิดมาตั้งแต่ปี 2018 นะครับ 2008 ไม่ 2018 คือผมอ่ะ คือแม่งแบบเปิดมาแบบ 13 ปีอะคุณผู้ชม Create 2008 อ่ะคุณผู้ชมคือแบบโคตรเร็วนะ คือ Roblox สร้างน่าจะมา 2006 2005 อะไรมานี้นะครับ แล้วก็คนสร้างเนี่ยนะครับมีชื่อว่าน่าจะเป็นชื่อของตัวละครเลยหรือเปล่า อ๋อ ชื่อว่า Obilis Wix เนี่ยเดี๋ยวผมจะ follow เข้าไปดีกว่านะคุณผู้ชมไม่รู้เขาจะรับเปล่านะครับ แต่ว่ากูแค่แบบว่าอยากจะแบบ follow ไปเฉยนะ เดี๋ยวเรากดเข้าเล่นเกมเขาดีกว่านะคุณผู้ชมครับ นี่แหละ beta One Piece Legendary นะครับ ไม่รู้ beta จริงหรือเปล่านะเปิดมาตั้ง 13 ปีนะคุณผู้ชม เกมเก่าแก่จริงๆนะครับ โอ้โห จอยตั้งแต่วันที่จอยตั้งแต่ 2008 เชี่ยยังเก่านะครับ ซึ่งแบบนี้ผมว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วนะครับ เป็นแบบที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นนะสำหรับชาว Roblox ที่แบบว่าเล่นเกม One Piece นะครับต้องรู้จักเกมนี้อยู่แล้วนะครับ One Piece Legendary แต่ถามว่าผมเคยเล่นไหมไม่กูไม่เคยเล่นเลยนะคุณผู้ชม ซึ่งในเกมนะครับมันก็จะมีเรื่องของหน้าเป็นหน้า UI อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งไม่รู้ว่ามันมีไว้ทำไม เพราะว่าผมก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกันมันต้องใช้อะไรบ้างนี่แหละคุณผู้ชม ก็มันจะเลือกเกาะได้นะครับ ก็มีเกาะให้เลือกมากมายเลย ซึ่งกูไม่รู้ว่าเกาะไหนไว้ฟาร์มเวลและเกาะไหนเอาไว้ทำอะไรเฮ้ยเกาะนี้มีคนเอากูมาผิดเกาะแล้วเนี่ย กูมาผิดเกาะอีกแล้ว โอ้โหไม่เป็นไรนะครับวันนี้จะเป็นเกาะอะไรสักอย่างนึงครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูที่ setting ก่อน setting นะครับก็จะมีปรับเรื่องของ keybind ได้ด้วยนะครับซึ่งไม่ต้องสนใจเพราะว่าอ่านไม่ออก นี่จะมีอะไรเนี่ย Unity Melee Sniper Sword Devil Fruit Special น่าจะเป็นเกี่ยวกับแบบของอะไรในเกมนะครับแบบ stack อัพพวกนี้อะไรแบบไอพวก skill อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็นี้เนี่ยจะเป็น stack ที่เอาไว้อัพนะครับ ซึ่งเกมนี้จะไม่เหมือนกับเกมอื่นนะครับมันจะต้องฟาร์มโดยการใช้แบบนี้นะคุณผู้ชมเขาเรียกว่ามันจะเป็นการแบบไม่ได้เก็บเวลฟาร์มอ่ะมันจะใช้ในการแบบตีไปเรื่อยๆว่าอย่างเงี้ยผมรู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะแล้วนี้นะครับก็มีกล่องนะแล้วก็มีอันนี้นะครับ ซึ่งก็ เอาไว้ทำอะไรวะอันนี้หรือเปล่าวะอันนี้เขาเอาไว้สุ่มอ๋ออันนี้มันต้องใช้ Robux นี่นะเดี๋ยวเราสุ่มอันนี้ดีกว่ามันเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่สุ่มดีกว่าเลยโอเคไปเลยครับผม let's go ได้อะไรมา ขอแบบดีๆ มันคืออะไรกูยังไม่รู้เลยเนี่ยแต่กูขอดีๆก่อนแล้วกัน มันคืออะไรวะ เดี๋ยว ได้อะไรเอ่ย เซกิน light yellow pastel blue เอาไม่เอาที่มันไม่หยุดเดี๋ยวเนี่ยเอากูได้ไลเนนอะไรคือไลเนนวะเนี่ย asset น่าจะเป็นสีผิวหรือเปล่านี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ส่วนนี้เป็นเพชรนะฮะเพชรก็สามารถที่เอาไปซื้อของได้นะคุณผู้ชม ซึ่งก็น่าจะเป็นการแต่งตัวนะน่าจะเป็นการแต่งตัวอะไรมานี้นะครับ แล้วก็มี emote นะฮะ emote ก็จะมีท่าของมันด้วยชิดเค emote ว่ะคุณผู้ชม โอ้โหเอ้ยเกมนี้มี emote ด้วยตัวนี้นะครับน่าจะเป็น Devil Fruit Store นะครับสามารถที่จะ unlock ได้นะครับโดยการที่เราจะต้อง unlock แล้วก็เก็บผลปีศาจได้อะไรมานี้เฮ้ยแล้วเขาให้อะไรมา เดี๋ยวเขามีดาวกระจายด้วยว่ะเอาไว้ทำอะไรวะชี้นี่มันใครวะเนี่ยแล้วมันฮ่าใส่กูมันคือใครเนี่ย What the fuck is that man กูไม่เคยเล่นเกมนี้ โอเคนี่ครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้มันหาผลยังไงวะกูเล่นไม่เป็นเฮ้ยเขาบินไปแล้วเฮ้ยเขาชักใยไปด้วยชักใยเขาชักใยได้คุณผู้ชม เดี๋ยวนะแล้วผมต้องทำอะไรอ่ะผมต้องฟาร์มนี้ไปเรื่อยๆโดยการตีเงี้ยตีเงี้ยตีเงี้ยแล้วผมตีเขาได้ไหมผมตีเขาได้ป่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมก็ฆ่าเขาไปนึงนะโอเคตอนนี้นะครับเขาน่าจะเป็นเบคอนนะที่มีชื่อว่า0504เดี๋ยวผมจะฆ่าเขานะคุณผู้ชมทำไมกูตีเขาแล้วเขาเลือดเพิ่มวะ What the fuck กูไปตีเขาดีกว่าอุ้ยกูก็ตีแรงมากเขาจะมาฆ่ากูไอ้เหี้ยนี่แม่ง โอ้ shit โอเคนะครับ ซึ่งก็มีบทเรียนนะครับ คืออย่าไปห้าวคนอื่นมากนะครับ เดี๋ยวจะตายห่าแบบผมนะฮะ ซึ่งก็เราต้องไปด่านแรกก่อนนะเป็น อันนี้หรือเปล่านะครับที่เขา spawn แรกเลย ซึ่งทำไงวะ เล่นไงวะเนี่ยดูจากทรงแล้วนะครับ map น่าจะไม่มีอะไรให้ผมทำเลยนะคุณผู้ชม มันเป็นเกมเก่านะ ซึ่งผมว่าสมัยเนี่ยนะครับไอระบบแบบนี้น่าจะแบบว่าดีแล้วนะ คือน่าจะแบบดีมากแล้วอะคือถ้าเป็นผมตอนนี้คือแบบว่ามันเล่นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอุ้ยตรงนี้มีปูด้วยบอกเลยว่ามีปูให้ฟาร์มตรงเนี้ยแล้วผมต้องฟาร์มปูอะเพราะว่าหน้าปกเป็นเกมปูอะเฮ้ยปูเฮ้ยแล้วกูตีปูไม่ได้อะเอ้ามันปูไม่ตายวะเอ้าอ๋อเขามีโชว์ช่องให้เราดูนะครับว่ามันเล่นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งก็จะมีอะไรก็ไม่รู้แต่กูไม่ดูหรอกว่ากูเล่นเก่งมากกูเล่นเก่งมากๆเลยนะครับจริงๆแล้วกูเล่นไม่เป็นเลยสักนิดเดียว เดี๋ยวนะทำไมมันเหมือนมันตายกันหมดเลยวะหรือว่ามันมีโปรในเซิร์ฟนี้วะคุณผู้ชม อันนี้คือเขาตีมันนะเฮ้ยโอ้โหเขามันตีแรงมากมันตีแรงมากกูไม่ตี เดี๋ยวเอามันเหมือนว่าเซิร์ฟที่ผมอยู่จะมีโปรนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราตัดไปเซิร์ฟอื่นดีกว่าใช่ครับก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงนะก็เลยแบบว่าสอนเล่นอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมเราจะพิมพ์ไปว่าสอนเล่นแบบนี้เลยนะโอเคก็สอนเล่นไปเลยนะครับมีรอเรือด้วย น่าจะเป็นคลิปเก่าๆแบบเก่ามากเลยนะเนี่ย3 ปีที่แล้วเนี่ยพี่เบสของเราแล้วก็3 ปีแล้วก็พี่เบสของเราอีกแล้วอะไรเนี่ยแล้วก็โอบิโตะทีวีพิเตอร์ซีเฮด เล่นอะไรดีกูดูใครดีวะเนี่ยจากที่ผมดูมาเป็นระยะเวลาประมาณ 2-3 วินะครับเพราะว่ากูกอคลิปเขาอย่างเดียวเลยคือกูขี้เกียจดูมากนะครับกูไม่อยากดู คือผมไม่ค่อยอยากดูอะไรนะคุณผู้ชมก็เลยเข้าเล่นเกมดีกว่าตอนนี้เราเข้ามาในเกมใหม่แล้วนะครับไม่รู้ว่าเราจะต้องฟาร์มอีกนานเท่าไหร่แต่ว่าคือนะบอกได้เลยว่าคลิปนี้คงไม่ได้ฟาร์มแน่ๆเพราะว่าเราแค่มาลองเล่นดูเฉยว่าเป็นเกมเก่าที่คุณคนบอกว่าอยากให้ผมเล่นจริงๆนะโอเคก็กด spawn ไปแล้วกันเซิร์ฟนี้กูเลเวล7อีกแล้วแล้วอย่าบอกนะว่ากูมาเล่นเซิร์ฟเดิมอ่ะมันชื่อมันคุ้นๆวะ โอ้ตรงนี้เจอคนอีกแล้วเอ้ยผมว่าให้เล่นเซิร์ฟเดิมแล้วคุณผู้ชม what the fuck ตรงนี้น่าจะเป็นน้ำพุนะครับถ้าใครอยากให้ผมเล่นจริงจังนะคอมเมนต์มาหน่อยคุณผู้ชมว่าอยากให้ผมเล่นแบบเกมเนี้ยแบบจริงจังแบบฟาร์มเวลหน่อยแบบหาของโหดๆอะไรมันเนี่ยเดี๋ยวไปเอาช่องอื่นมาเล่นด้วยนะครับเพราะกูเล่นได้เป็นจริงๆตรงนี้มีอะไรตรงนี้มีกล่องได้67นะครับบาทเอามาทำไมวะ แทบไม่ได้ใช้เลยคุณผู้ชมตังในเกมนี้กูแทบไม่ได้ใช้เลยเอาเป็นว่านะครับนี่ก็คือโปรฟาร์มอยู่ในเซิร์ฟนี้ด้วยนะครับเอาเป็นว่าก็น่าจะประมาณนี้เลยกันนะถ้าใครอยากให้ผมเล่นจริงๆก็คือคอมเมนต์มาแล้วกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าเอาจริงๆกูเล่นไม่เป็นนะถ้าเล่นยังไงก็ฝากบอกด้วยกันนะครับผมเล่นได้เป็นจริงๆเลยคุณผู้ชมเอาเป็นว่านะครับมันต้องฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยนะก็ต้องแบบตีอะไรแบบนี้ไปเรื่อยนะส่วนตรงนี้ก็มีให้กระโดดกูกระโดดถึงไหมเนี่ย จะ กระโดดไม่ถึงไม่เป็นไรแล้วกันนะตรงนี้ก็จะมีปูให้ฟาร์มแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปฟาร์มแล้วกันเนาะโอเคครับก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมนี้จริงจังก็คอมเมนต์มาได้นะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ support มาถึงตอนนี้นะคุณผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตทุกคนนะครับลาไปก่อนเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบาย